สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีสุขทุกคน มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งหญ้าหลงซุปเปอร์แม็ก เป็นหญ้าหลงตอสองนะครับ ตอสองแล้วก็เป็นหญ้าหน้าฝนเนาะ อันนี้เดือนยังก่อนนะสิงหาต้นเดือนสิงหา นะครับปีนี้ฝนมาดี แท็กซี่ว่าดีบ่ดีมีทั้งมีฝนทั้งมีแรงสลับกันไปฝนอัวจักหน่อย เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างเบิ่งนะครับหญ้าหลงซุปเปอร์แม็กนะครับเป็นหญ้าตอสอง ซึ่งในตอนแรกนี่ฮะตอนนี้เขาปลูกก็ใส่ปริมาณท่อนพันธุ์400 กิโลต่อ1ไร่เนาะ นี่ เอาเบิ่งในเนื้อคลิปเลยครับมาตากล้องย้ำมาไก่นี่นะครับพี่น้อง หญ้าหลงซุปเปอร์แม็กนะครับ หลงซุปเปอร์แม็กนะครับตอสองนะครับ อายุตัวนี้เท่าไดก็นอนเนี่ย บ่ไม่สิ80มื้อแล้วบ่ คันบ่ว่าไกล เพราะว่าเฮาเฮ็ดท่อนพันธุ์นะครับนี่ครับอายุ80มื้อลักษณะหญ้าฝน หญ้านาฝนนะครับเป็นหญ้าหลง เบิ่งพี่น้องนี่ห้อยตัดออก นี่ครับ มีน้ำแช่ได้ครับบาง4-5มื้อที่ผ่านมานี่เพราะว่าฝนมาดีปีนี้ มีน้ำแช่จนออกเป็นข้นๆอย่างอื่นอย่างเดียวเนาะ
หากมัน
เอา เป็นหากบ่ หากเป็นหยังนี่ครับ
หากใหญ่บวบ
หากใยบวบบ่เอาเพิ่นว่าจังซั่นเนาะ
หมูแล้วมันคือใหญ่บวบเนาะแต่ว่า
น้องฝ่ายผู้เพิ่นดูแล นี่ครับลักษณะลำต้นพี่น้อง เบิ่งนะครับ ต้นตรง แข็งบ่80 90มื้อเด้นี่พัน 80มื้อ ห่วย
แข็ง
แข็งบ่ หรือว่าบวบน้ำเนี่ยอยากเหนียวเหนียวบ่ บ่แข็งนะครับ เปาะๆอยู่ครับนี่ นั่น นั่น แน่ บ่แข็งครับ ลักษณะเด่นก็คือ สังเกตได้เลยครับคือต้นตรงต้นตั้งตรง นะครับแล้วก็ อุ้ยหน้าฝนด้วยนี่ อันนี้หน้าฝนนะครับพี่น้องตรงนี้75 กิโล ห่วย โอ้ดึงบ่ขึ้น ห่วยโอ้ทายเบิ่งครับพ่อเดี๋ยวหาว่าตัวทายเบิ่งพ่อเบิ่งน้องนำ อยู่นำผู้เฒ่าอยู่นำหยังนะครับตัวคนบ่เป็นดอก <laughs> เว้ยกำลังแพ็คส่งกระสอบให้ลูกค้า
มันจะต่างกันอยู่แล้วแหละต่อแรกกับต่อสอง
เนาะเป็นยังไงก็
ต่อสองหลากมันเต็มที่แล้ว
สองหลักเต็มที่เนาะ เพราะว่าคลิปก่อนนี่เฮ็ดคลิปดึงไว้นะครับดึงเป็นดึงหญ้า ช่วงเดือนพฤษภา ดึงจังซี่แหละครับถอยจังซี่แหละเป็นหญ้าตอนแรก ผมก็สิดึงขึ้นได้ก็ช้ำอยู่พอสมควร ออกแห้งหลายพอสมควรนะครับ นี่คือลักษณะเด่น นอกจากต้นตั้งนะครับมีอึดถึกทน นะครับมีรากเหง้าที่แข็งแรง นี่ครับ การแทะเล็ม เหมาะแก่การเหยียบย่ำแทะเล็มนะครับพี่น้องเนาะ เอา ให้พี่ให้น้องได้เบิ้งนะครับว่ามีหยังหลายครับมื้อนี้ ให้เบิ้งหญ้าฝนนะครับว่าความงามมันประมาณใดนะครับ แนมไปเขียวสวยๆห้วยยาวปานใดล่ะนี่90มื้อ ตีประมาณ80 90มื้อ เม็ดเศร้า
แม่นจ้ะ
บ่ถึงเนาะ
บ่ถึงดอก
ประมาณเม็ดหนึ่ง
มันแค่เป็นหม่องที่ต่ำซื่อๆนั่นหม่องสูง
หมอมองนี่มองต่ำเอา
นั่นหม่องสูง
ไอ้น้องไส้นะมองนี่มันต่ำ มองนี่ประมาณเม็ด
นี่นี่นี่
หนึ่งหรือ90นี่แหละครับ
นั่นหม่องสูง
นี่ตัดมองคนสูง
แล้ววางอย่างก็ได้
คนสูง160หญ้าเพียงไร ประมาณ130เนาะ นี่ครับ130เซน อายุ90มื้อ เอาจริงๆเวลาตัดให้กินพี่น้องก็บ่ได้เอาไว้ให้มันอายุขนาดนี้หรอกครับ ก็สิประมาณ30มื้อก็ยาว30-40เซน นะครับนี่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่า90มื้อลักษณะต้นก็ยังตั้งตรงงาม ง่ายต่อการตัดนะครับตัดแป๊บเดียวได้หลายตัดปริมาณหน่อยๆแต่ว่าได้หญ้าที่หลายนะครับ ซึ่งมันตอบโจทย์ในลักษณะที่ว่าหน้าน้ำ นะครับสิเป็นโจทย์ที่ว่าหลายๆคนกำลังค้นหาอยู่
Okay.
เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่ง หม่องที่มัน ตัดแล้วใหม่ๆมันปงมันอวยสวยปานใด ไปเบิ่งกันครับ น่าครับพี่น้อง มาเบิ่งหญ้าหลงตัวนี้นะครับ ที่ว่าตัดออกแล้ว ได้ประมาณอะไรก็5-6 มื้อ นี่ครับบ่ทันได้ หม่องนี้มันอยากนี่บ่ทันได้เติมน้ำบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย แต่ว่าได้ฝนลิ้น นะครับ ได้ฝนลิ้นนี่ความลักษณะ เพิ่นก็ออกยอดออกหยางแตกมาเรื่อยๆนะครับ ตามที่เบิ่งตั้งต้นใหญ่ของหันนี่มันสิแตกที่ไปเบิดได้ครับแต่พอเบิ่งลักษณะเวลาตัดออกแล้วมันสิบ่ได้ที่จังซั่นมันสิเป็นกอ เป็นกอเป็นจุ่มเป็นจุ่มที่มันว่างๆอยู่ เพราะว่ายังเป็นหญ้าตอ2อยู่ถ้าเกิดว่าเป็นตอ3ตอ4ไปเรื่อย ที่ยิบกว่านี้อีกครับพี่น้อง ต้นนี่งาม เอา เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องนี้บัดนี้ ตัวนี้จักมือน้อนี่เนาะ นี่มาเบิ่งลักษณะกรอบนะครับมึงเนาะ นี่ครับเบิ่งครับกอ ตั้งใจบ่หว่านปุ๋ยเอาพี่น้องเพราะว่า หว่านปุ๊บผลยาวปรับเฮาตัดน้ำบ่ทัน <laughs> เนี่ย เขาเรียกว่าไวต่อ ธาตุอาหารนะครับต่อธาตุอาหารต่อสารอาหารต่างๆนะครับนี่ก็คือตั้งใจบ่หว่านปุ๋ยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกอเบิ่งการแตกกอแตกหยังนะครับ มีหลายรุ่น เดี๋ยวไปเบิ่งรุ่นกำลังพอกินไปให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามันเป็นส่ำใด ลักษณะกำลังพอกิน
Okay.
มองพุ่นแล้วก็จะสิได้ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ที่ว่าหญ้าหลงซุปเปอร์แม็ก มักน้ำหรือว่าบ่มักน้ำยังไงนี่ครับนี่คือ เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะครับที่ทุกคนกำลังถาม นี่ก็เป็นคำตอบนะครับ ที่ว่าผู้ที่ปลูกจริงแล้วคือจังผมเนี่ยครับ ให้พี่ให้น้องได้เห็นนะครับว่า นี่ เสียอยู่นานๆมือสิแหละครับก็เสียจนออกอิหยังเขาเอิ่นว่า เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อนเพิ่นเอิ่น หากบวบ ก็แซ่จังซี่นะครับแซ่มาตลอดแซ่จนดอกหากบวบนี่แหละ นี่ย่างมองนี่นี่ก็แซ่อยู่ตลอด นะครับ เขียวสวยบ่มีเหงาบ่มีเหงาบ่มีเศร้านะครับเพียงแต่เขียวเพียงแต่งาม นี่กับบ่หว่านปุ๋ยกัน เพราะทั้งบุญยังหลาย <laughs> ยังตัดบ่ทันหว่านปุ๊บมีขึ้นปั๊บเลยครับเสด็จขึ้นบันนั้นมะล่ำสิ่งเหมือนตัว เนาะ น้ำไหลนะครับน้ำแช่ไว้นะครับ มองนี้มัน บ่ได้ปล่อยออก น้ำมันต่ำมองนี้
ยืนแล้วมันกิ้ง
ไปบัดนี้ ไปบัดนี้จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งเงินรุ่นพ่อกินความหนาความแน่นเป็นจังได ความเป็นตาเสียบสำไดไป ทางผลนะครับพี่น้องเนาะ มันนี่จักมือวะโม เศร้ามือบ่ นี่ครับหญ้า พี่น้องมาเบิ่งนะครับ การแม่นปล่อยเหยียบย่ำแทนเลี่ยมนี่ก็คือสิเป็นตะเสียบหลายแล้วเรือนะครับเนาะมันคุ้ยงัวก็ได้ นี่ครับพี่น้อง เป็นดินที่ว่าน้ำแฉะเลยนะครับนี่มีน้ำแฉะขังตลอด เพราะหน้าฝนมาหน้าผมมันสิเป็นอย่างซี่ล่ะ ผมถึงได้เลือกเอาหญ้าที่ว่า ทนต่อการพวกน้ำนะครับพวกน้ำขังน้ำแฉะอยู่ได้ตลอดนะครับบ่ตาย นี่ครับสามารถจะเลื่อนเติบโตได้ กับบ่ในวานปุ๋ยครับ ตัวนี้น่าสิประมาณ20 มื้อ กับบ่ได้ยาวเพราะเขาบ่ได้เร่งปุ๋ยเร่งหยัง20 มื้อครับ อะไรล่ะ นี่ครับ20 มื้อก็ ประมาณ15เส้น15 20เส้นแล้วแต่ เนาะแล้วแต่ลำต้น ยังบ่ทันพอตัดครับตำนี้มันตัดมันก็บ่แซ่บมันหน่อยโพด <laughs> นี่ครับพอขยับมาตัวนี้บัดนี้สิอยาก30 มื้อ 30 มื้อ35 มื้อ นี่ครับ บ่หว่านปุ๋ยคือกัน บ่หว่านปุ๋ยบ่ใส่ฝุ่นคือกัน งานตัดบ่ทันนี่ครับ ว่ามันมีหญ้าและสีเร่งแต่ปุ๋ยอย่างเดียวมันกับการจัดการการวางแผนเกี่ยวกับการให้น้ำให้ปุ๋ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราใส่ไปแล้วมันยาวเกินยาวเกิน ถ้าเราตัดบ่ทันมันสิกลายเป็นหญ้าแก่เพราะหญ้าแก่แล้วควายงัวก็สิกินยาก ทุกหญ้านะครับถ้ามันแก่แล้วควายงัวก็บ่กินคือจังคนเฮาคือกันนะพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่ไทยพี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับนี่หญ้าอยู่30 35 มื้อ ยาวก็เท่าใดล่ะครับนี่เอา หลายคนสิถามหาแต่ว่าความยาวส่ำใดพอตัดกินบ่ผมว่ามัน นั่นในบรรทัดหนึ่งตัวนี้30 35เส้น เนาะ เอาแค่ข้อนี้ นี่ครับ ให้มันตัดมันก็แต่ความหนาแน่นนะครับเรื่องหญ้าตัวนี้เนาะต้นตั้งตรงตัดง่ายตัดน้อยได้มากนะครับ เหมาะกับพื้นที่ที่ว่าดินน้ำดินซุ่มดินขังน้ำท่วม แม้กระทั่งนาแล่นก็ทนนะครับทนต่อการเหยียบย่ำแทะเล็มต่างๆเอาสำหรับที่นี่นะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับให้โทรมาได้ที่เบอร์ผมเลย 087-1577640 หรือว่า Facebook นะครับ JackLun Phahed Marom แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทางช่อง YouTube เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลดีๆ ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับ สวัสดีครับ
นี่ครับพี่น้องข้อดีของหญ้าหลงนะครับที่ว่ามีลักษณะต้นตั้ง นะครับล่าสุดก็คือน้ำท่วมขังเครื่องลงตัดบ่ได้ ก็ใช้วิธีการเกี่ยวนะครับมาแพ็กกระสอบส่งลูกค้าอย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับผม